เอาละทุกคนผมแค่อยากมาบอกว่า นี่เป็นเพียงความสนุกส่วนหนึ่งของการสตรีมสดของผมเท่านั้น โดย highlight นี้ก็สำหรับใครที่พลาดชมไปในสตรีมสดนะครับ หรือใครที่ชมไปในสตรีมสดแล้ว อยากกลับมาชมเป็นคลิปวิดีโอ ผมจึงได้ทำ highlight ขึ้นมานะครับ และแน่นอนว่าถ้าหากคุณไม่อยากพลาดการสตรีมสดสุดมันของช่องสำนักสกุลหวัง สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ช่องสำนักสกุลหวังได้ที่ลิงก์ใต้ช่อง description นะครับ โดยส่วนมากแล้วผมจะทำการสตรีมในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างเช่นวันศุกร์และวันเสาร์ หรือในกรณีที่มีวันหยุดราชการในช่วงกลางสัปดาห์ ผมเองก็จะมาทำการสตรีมอีกเช่นกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยฮะ โอเคนะก็วันนี้นะครับ เราเองก็กลับมาอยู่กันกับเกมโยกังนะฮะ ก็คือวันนี้ผมจะมาส่งท้ายกิจกรรมนะครับ ก็คือไอกิจกรรมที่เราต้องเอาเงิน M ประมาณร้อยล้านใช่ไหมเอาไปแลกเพื่อสุ่มของกับชอนอูนะครับ ก็สิ้นเดือนนี้กิจกรรมนี้จะหมดแล้วนะฮะ คือกิจกรรมนี้ผมเองก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกนะช่วงหลัง เพราะอย่างที่รู้กันว่าผมไม่ค่อยได้มาเก็บเวลแล้วนะ แต่อะวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะที่ผมเองก็จะได้รวมตี้ จริงๆไม่ครบนะอันนี้มีสี่ตัวนะครับ แต่ก็อ่ะแค่นี้ก็พอแล้ววันนี้ท้ายคลิปผมจะมีแถมเปิดกล่องมังกรนะ คือมันเพิ่งอัปโหลดเข้ามาใช่ไหม ไม่ใช่อัปโหลดดิ <laughs> มันเพิ่งอัปเดต เออ พูดผิด เมื่อพฤหัสที่ผ่านมา อ่า ถ้าผมมั่นใจไม่ผิดนะ มันจะมีกล่องมังกร มีกล่องอะไรสักอย่างอ่ะ ไอ้กล่องอัคคีฮีโร่หาเหว คือไอ้พวกเนี้ยรู้อยู่แล้วว่าเปิดแล้วเจ๊งนะ ตัวดาบไปถึงไหนแล้วครับ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยครับ จริงๆ พรุ่งนี้ผมว่าจะมาเก็บเวลอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะสตรีมหรือเปล่า แต่อาจจะไปเก็บเวลให้ประมาณสักคลาสสามก่อนแล้วค่อยสตรีมเนาะ เพราะว่าดูมันอาจจะเบื่อก็ได้เนาะยังอยู่แบบคลาสหนึ่งคลาสสองอะไรพวกนี้เนาะ อ่าตากล้องแสนดีใช้เน็ตซิม เอ เอส สี่ เมกพอ อ่าผมไม่ได้ใช้เน็ตอันนั้นนะฮะ <laughs> เป็นเน็ตที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอนครับ จริงโนโฮนี่ผมเองก็ยังมีโปรเจกต์อยู่นะอนาคตเนี่ย เนี่ยทวนผมยังบวกสิบ ก็เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวได้มีแน่นอนนะ เอาไปบวกสิบเอ็ด แต่ว่าผมเองก็ไม่เร่งมาก เพราะตอนนี้ผมเองก็เวลร้อยยี่สิบเอ็ด จริงๆผมเวลร้อยยี่สิบเอ็ดค้างมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะ <laughs> ก็นั่นแหละฮะ ส่วนใหญ่ก็เข้ามาทำ quest กิจกรรม แล้วก็เดินเล่นดูร้านค้าขายของ แล้วก็อะไรกัน มีผมมีเดินเล่นด้วยนะ บางทีเบื่อก็เดินทั่ว map เล่น ดูแบบตี้คนอื่นอะไรพวกนี้แก้เบื่อ หรือว่าไปนั่งตีบอสแบบบอสกระจอกที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบพวกบอสผีใช่ไหม แล้วก็พวกบอสโจรป่า แต่ถ้าเกิดว่าบอสสูงกว่านั้นน่ะ เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วคนแม่งตีไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเข้าเซิร์ฟไหนต่อให้กดยันโยก็เถอะนะ ก็ครบแล้ว เดี๋ยวเราลองไปตีแมวดูกันบ้างเนาะ ไป เราไปร้อยลี้กันเลย อืมเพลงผมชอบเหมือนกันนะเพลงมัน <laughs> ร้อยลี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ผมค่อนข้างชอบเพลงมันคือป่าใต้อะเพลงประกอบผมจะชอบในช่วงแรกๆนะตอนที่แบบกดวาร์ปหลังจากนั้นเฉยๆแล้วแต่ร้อยลี้ผมโอเคนะกับเพลงแบบทั้งหมดเปิดยาวๆอ่ะ จริงแมวก็ดีอย่างนะผมชอบตรงที่ว่ามันอยู่แบบติดเมืองเวลาเราไปซื้อยงซื้อยาอะไรพวกนี้จะค่อนข้างง่ายนะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นช่วงไหนที่กดยันโยนะโอ้โหจะสบายมากเพราะว่ามันคลิกเดียวเลยยันโยมันจะคลิกในแมปได้ไง เดี๋ยวผมว่าเรากลับไปแรกเลยดีกว่าเริ่มจากตัวฮันกวางนะฮะ อ่ะปะ ช่วงเวลาของเราแล้วนะเดี๋ยวผมพิมพ์บอกชอนอูหน่อยนะขอหน่อยนะชอนอูขอกูเรือเถอะ ร้อยเอ็มนะขอเหอะนะสิ้นเดือนแล้วนะใน ซี ไอ ดี เนี่ยขอหนึ่งอันให้แบบมียันมานี่จะปลื้มใจมากยันสิบห้ายันยี่สิบอะไรผมเอาหมดนะตอนเนี้ยอันแรกนะครับ เอ้ย <laughs> มนทินโว้ยโอเคโอเคโอเคเออร้อยเอ็มได้มนทินงี้คุ้มหน่อยไปเดี๋ยวต่อไปเราย้ายไปตัวโนโฮมั่งนะฮะอันที่สองนะ ขอหน่อยขอหน่อยชอนอูนะลายมังกรก็ยังดี ไปครับ <laughs> คุยเหี้ยโคตรกากอะกำจัดวิญญาณ ตัวที่สามนะลายมังกรเนี่ยขอแค่นี้ไม่หวังอะไรมากยันเยินกูรู้มึงไม่ออกให้กูอยู่แล้วมนทินมาถือเป็นโบนัสแต่ขอลายมังกรแค่นี้แหละครับพอใจละลายมังกรอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องลายมังกรทอง ผม ให้ขนาดนี้แล้วนะ แต่กูไม่เอาสามใบเถานะขอแค่นี้นะเทพเจ้าโยกัง ขอไหว้ละ ขอหน่อย อ่ะปะ ฮึบ เออ เออให้มันได้อย่างนี้หน่อยเนี่ยเห็นไหม แค่นี้ มันก็แค่นี้แหละขออย่าให้เป็นสามใบเถานั้นออกมาอะไรก็ได้กูรับได้หมดอันสุดท้ายแล้วอะแล้วอันนี้คือส่งท้ายแบบท้ายจริงๆแล้วนะหลังจากนี้จะไม่มีการแลกแล้วนะต่อให้แบบ ผมไม่ได้สตรีมสดแต่ก็จะไม่มีการแลกแล้วนะครับคือเดือนนี้หมดแล้วหมดเลยตัวนี้เพราะงั้นผมขอนะยันอันนี้ผมขอจริงๆ ไป
อนันตปัจชัยเย
<laughs> ไป ยันมา ไป ขอได้วะอันนี้มันเวลาที่ผมอยู่อ่ะมันดึกแล้วนะมันตีสองแล้ว <laughs> ถ้าผมตะโกนเดี๋ยวข้างห้องมันด่าพ่อแต่ถ้ากลางวันเดี๋ยวอะไรพวกนี้นะผมตะโกนแล้ว <laughs> ยันสิบห้ามา ไม่ธรรมดานะครับ ต่อให้มันเป็นเหมือนยัน quest นะ คือมันไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้ได้นะ แต่ก็พอใจแล้วเอาไว้ออฟเล่นๆพวกนี้ คุ้มครับถือว่าส่งท้ายอย่างสวยงามเลยนะ เอองี้ค่อยมีกำลังใจไปเปิดไอ้กล่องมังกรอีกสามกล่องหน่อย เพราะกล่องมังกรอย่างที่เรารู้กันยังไงก็เจ๊งครับ แล้วเปิดแค่สามกล่องอ่ะมันลุ้นยากใช่ไหม มาที่กล่องแรกกันเลยนะครับ ไป เพลงเพลิงอะไรไม่ต้องมีครับ ไปลุยเลยฮะ <laughs> โอสถ ก็เกลือครับ อย่าลืมนะ อันนี้มันกล่องละห้าสิบเจ็ดบาท ไปกล่องที่สอง ไปเลยนะครับ อึ๊บ คุ้มจิตเหรอ อีกอันขาดอะไรนะที่มันเป็นไอเซตเวลอะผมลืมแล้ว มันมีโอสถใช่ไหม แล้วก็มีคุ้มจิต และขาดอะไรอีกสักอย่างผมก็ลืมแล้ว อ่ะ ช่างมัน เออ พระจันทร์ใช่ไหม เออ ผมลืมเลยอีกอันก็มีพระจันทร์นะ จะได้ครบเป็นเซตเวลเลย ไปกล่องที่สามเลย คุมมาหน่อย แต่ไม่มาหรอก ยากครับ rate drop มันค่อนข้างเหี้ยนะ อ้าวไปลุย โอ้โห นี่โคตรเหี้ย อันนี้คุ้มจิตสองชั่วโมงนะ ในขณะที่คุ้มจิตอันอันเนี้ยมันหนึ่งวัน คือไอ้พวกหนึ่งวันอะยังพอ คือมันก็เจ๊งนะ แต่มันก็ยังแบบไม่เจ๊งมากขนาดนั้นอะแต่ไอ้เหี้ยอันนี้คุ้มจิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ สองชั่วโมงนี่แบบ เรียกว่าสถุนเลยอะ <sighs> กล่องมังกรก็ ไก่มาก สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วก็กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็วันนี้ผมเองก็น่าจะขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับ highlight ของสตรีมสดครั้งนี้เดี๋ยวมีแน่นอนนะ ผมคิดว่าน่าจะปลายสัปดาห์นี้ก็น่าจะมาแล้วนะ highlight สำหรับใครที่ตามดูไม่ทันนะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ